สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักนะคะ ของช่องนางฟ้า Random of Love ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะออกไปทานข้าวนะคะ มี topic ดีๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ วันนี้ใช้ไพ่สำรับใหม่นะคะ ไพ่แมวนะคะ เรามาดูกันว่าพลังงานดีๆ จากไพ่แมวจะทำอะไรให้คุณรู้สึกใจฟูบ้างค่ะ ชื่อ topic คือ <coughs> ใครจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟูหลังจากนี้นะคะ เราอ่านดราม่ามาหลายคลิปแล้ว วันนี้เรามาเอาแบบใจฟูบ้าง ทั้งคนโสด คนไม่โสดแบบดูซิคุณจะมีกิ๊กน่ารักน่ารักเข้ามาในชีวิตหรือเปล่า หรือว่าคนโสดจะเจอใครเข้ามาทำให้คุณใจฟูหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหรือเปล่านะคะ สุ่มนะคะ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ นางฟ้าจะหยิบให้คุณผู้ฟัง3ใบนะคะ ใบแรกนะคะ ใครจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู Knight of Cups อัศวินถ้วย เขานะคะ ดูไพ่น่ารักเชียว เขาจะทำให้คุณหัวใจฟูเรื่องไหนล่ะคะ เขาจะพาคุณไปเที่ยว พาคุณแบบว่าไปทำนั่นทำนี่ บางคนอาจจะแบบว่ามีแบบว่าทรัพย์สิน มีฐานะที่แบบดี พาคุณไปช้อปปิ้งนะคะ คุณอยากทานอะไร ดูจากว่าแมวที่ก้มลงไปกินนู่นกินนี่ เขาจะขุนคุณให้อ้วนเลยค่ะ คนคนนี้นะคะ Knight of Cups นะคะ อัศวินถ้วยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ทางไกลได้ เพราะว่าคำว่าอัศวินมันต้องเดินทาง ต้องขี่ม้า ต้องฝ่าฟันใช่ไหมคะ แต่เขามีทุกสิ่งอย่างแล้วการงานที่มั่นคง แล้วก็ความรักที่ดี เขาจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู เขาอาจจะเกิดในธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดในเดือนตุลาคมได้ แล้วก็เดือนเมษาได้ เดือนสิงหา แล้วก็เดือนธันวาได้นะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู ให้คุณแบบว่าอิ่มจนล้นทั้งอิ่มทั้งอาหาร แล้วก็อิ่มความสุขเลยนะคะ คุณผู้ฟัง ไพ่น่ารัก ใบขออีกหนึ่งใบนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู Seven of Pentacles 7เหรียญ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้คุณรู้อยู่แล้วว่าใคร คนคนนี้ 7เหรียญ เลข 7 เดือนกรกฎ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกตกที่ราศีกรกฎนะคะ จะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู คุณอยากได้อะไร เขาจะตามใจคุณ คุณต้องการอะไร เขาจะหยิบยื่นให้คุณ ถ้าเขามีอ่ะ คุณบอกเขาเลยนะ โอนไว โอนไว ใดๆเหล่านั้นเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดปีขานได้ ปีขานเป็นคนจิตใจดีดุดัน แต่จิตใจดีพร้อมเปย์ แล้วก็ปีจอ ปีกุล ปีมะโรง แล้วก็ปีละกาได้นะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู ฟูจนคุณผู้ฟังรู้สึกว่าแบบ อุ๊ย ทำไมเธอใจดีจัง เราไม่ได้สวยขนาดนั้น ไม่ค่ะ สำหรับเขาคุณสวยน่ารัก งดงามที่สุดนะคะ เขาจะแบบสร้างความโรแมนติกให้คุณละมุนต่อหัวใจนะคะ คน ใบต่อไปนะคะ ใครจะเข้ามาทำให้คุณผู้ฟังของนางฟ้า Random of Love หัวใจฟู เรามาดูกันนะ สุ่มนะคะ ใบต่อไปนะ Queen of Wands ราชินีไม้ ทำไมเขาถึงจะไม่เข้ามาทำให้คุณหัวใจฟูอ่ะ คนคนนี้มั่นคงหนักแน่นเด็ดเดี่ยว แล้วก็ชัดเจนนะคะ เขาค่ะ มองคุณเป็นคนที่น่ารัก น่าเสน่หา และเขาเป็นคนที่รู้จุดว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร คนคนนี้นะคะ หากแม้นว่าเขานะคะ เป็นคนที่ คุณอาจจะมองว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่โรแมนติก ไม่น่ารัก ไม่แบบว่าเข้าใจคุณ เขามัวแต่หมกมุ่นเรื่องงานเรื่องการสร้างแต่ความมั่นคง แต่บอกเลยค่ะ เขาคนนี้นะคะ จะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู ราชินีไม้ หากแม้นว่าเป็นผู้ชายก็คือเป็นผู้ชายที่หนักแน่นมั่นคงในความรู้สึก หากแม้นว่าเป็นผู้หญิงก็คือหนักแน่นเช่นกันนะคะ แต่ว่าตัวไม่แน่นนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบสวยดูมีเสน่ห์ แล้วก็ดูแบบว่าหยิ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วโรแมนติกที่สุดเลยค่ะ คนที่จะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟูนะคะ ก็คือคนที่เกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ ธาตุลมได้ด้วยนะคะ ขออีก2ใบนะ 2ใบนะ เอาใบที่1ใบนี้ The Chariot ชอบใบนี้คนทางไกลซ้ำที่ราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะ The Chariot คนทางไกล คนต่างชาติ คนต่างศาสนา คนใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกแบบว่ามีความสุข แล้วก็7เหรียญออกมาคือต่อให้จะมีคนเข้า ต่อให้คุณน่ะจะฮอตแค่ไหน มีคนอยากจีบ อยากเปย์ อยากใดๆเขาแค่ไหน เขาไม่สนค่ะ เพราะเขารู้ว่าการแบบว่าได้หัวใจคุณเป็นสิ่งที่เขาพร้อมที่จะไขว้ พร้อมที่จะสู้นะคะ The Chariot คนคนนี้นะคะ บอกเลยค่ะ ถึงคุณอาจจะมองว่าแบบ อุ๊ย นางฟ้ามันไกลกันน่ะ เราเบื่อแล้วอะ เราอยากเจอคนใกล้ๆมั่ง แต่ว่าถึงจะตัวไกลนะคะ แต่ใจใกล้นิดเดียวค่ะ เขาจะกลับเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู The Chariot เดือนกรกฎาคมเลข7 เลข7 คุณกับเขาอาจจะมีวันเดือนปีเกิดที่มีเลข7 หรือว่ามีความสัมพันธ์ 7 วัน 7 สัปดาห์ 7 เดือนนะคะ คุณผู้ฟังรอเลย คนทางไกลจะเข้ามาทำให้คุณหัวใจฟู แล้วก็มาหยิบยื่นสิ่งดีๆ พาคุณไปเที่ยวไปทานข้าว แล้วก็ตามใจคุณด้วยนะคะ ขออีก1ใบนะคะ ใครกันนะจะเข้ามาทำให้คุณผู้ฟังที่รักของนางฟ้าหัวใจฟู The Fool เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง เกิดธาตุลมได้ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง สดใสร่าเริง อาจจะดูเจ้าชู้ไปบ้าง แต่ว่ารักจริงหวังแต่งนะคะ รักแล้วรักเลย รักเดียวใจเดียวนะคะ ถึงตอนเขาโสดเขาอาจจะดูแบบ The Fool ฟู่ฟ้าแบบดูเจ้าชู้นะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบใจดีรัก